โอ้ เจ็บ เหยียบขี้ไคลออกเลย
มีสามมือดำหมดแล้วมั้งน่ะฮะ ขอดูน้องน้องมือดำเปล่า วันนี้มันต้องหลับเร็วแน่เลยมันนอนนิดเดียว ระวังนะจะเคาะหัวพี่เขานะ คอยระวังน้องน้องไม่รู้
ปล่อยเลย
น้องมันไม่รู้ นิสา คอยระวัง ขอ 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 ไม่ให้ อ่ะขอ
หัวใครหัวมันนะตอน
ไม่เอา เอาป้อนน้องละ
ตัวอะไร คนไม่สบาย
มันหลงไปไหนกันละมั้ง ไม่หลงไม่หลง ฮะ ขอไปตามมันก่อน บอกมานิสามันร้อง ไม่เป็นคนป่ะ